สวัสสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้ำปอนรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มตังหนึ่งล้านกล่องสุ่มหนึ่งกล่อง แล้วก็เพชรอีกหนึ่งบาทนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้ามาในนี้เลยนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ให้กดอันแรกอย่างนี้นะครับมันก็จะเข้ามาเลยนะครับ แต่ถ้าเข้ามาในอันนี้แล้วก็กดเข้ามาในนี้เลยนะครับ แล้วก็กดรูปพวงมาลัยตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปลงทัวร์นาเมนต์กันเลยนะครับ แต่รถต้องถึงระดับ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง หรือว่า X ก็ได้นะครับ ถึงจะเล่นอันนี้ได้ และต้องมีตังค์สองแสนนะครับ เพื่อแลก นี่นะครับ มาแล้ว นี่นะครับ รอบสองแล้วนะครับ ตอนนี้รอบสองแล้วนะ ลืมไป มันไม่ใช่รถไม่มี มันไม่ใช่รถขับสี่เหมือน คันเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวพอแข่งรอบชิงนี่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ จะเอา อ่าเอาผาดมาให้ เอาเอาผาดมานะครับ เอาผาดมาฟาร์ม เอ้ยตอนแรกพูดผิดนะครับ ฟาร์มตังสองล้านเพชรสองบาท แล้วก็กล่องสุ่มอีกสองอันนะครับ แซงมาแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ครั้งนี้รอบชิงแล้วนะครับ ชนะแล้วนะ นี่ครับ มานะครับ ครั้งนี้ เราจะเอาเอาผาดไปแข่งนะครับ นี่ครับ เอาผาด เอาผาดของผมก็ระดับ X นะครับ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ผมแต่งแค่นี้นะครับ มันใส่ได้แค่นี้นะ รถคันนี้จะเป็นขับสี่นะครับ เบิร์นยางไม่ได้นะ แต่คันนี้มันจะวิ่งช้ากว่าคันอื่นนะ เพราะมันเป็นรถตู้นะครับ เวลาผมใช้ เวลาผมใช้รถขับสี่ทีไรนะครับ ตอนออกตัวมาได้หน่อยนึงนะครับ มันจะมีควันขึ้นตลอดเลยอะ มันเป็นเพราะอะไรครับ ผมไม่รู้เลย ทั้ง จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ แล้วก็ อาร์ เอาผาดคันนี้เลยนะ เนี่ยแบบเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นี่ที่ควันขึ้นนะครับ เวลามัน เจ็ดจุดเก้า เลยนะครับ ถ้าเป็นรถคันเมื่อกี้ก็ได้เวลาไป หกจุดเก้า นะ หกจุดเก้า กับ เจ็ดจุดศูนย์ นะคันเมื่อกี้ คันนี้ได้ไป เจ็ดจุดเก้า เลยนะ เนี่ยควันขึ้นอีกแล้วอ่ะ กลายเป็นกล่องสุ่มสามกล่องแล้วฮะ เมื่อกี้มันเต็มก่อนเลยได้กล่องสุ่มมาสามกล่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ